เพิ่งไปเพิ่งลินเพิ่งไปส่งวิลเลียมมาค่ะทุกคนก็เลยแวะมาทักทายนิดนึงวันนี้ฝนตกค่ะทุกคนฝนตกเป็นเรื่องปกติของที่นี่นะคะ แต่ที่เห็นแบบ พูดดีใจดีใจได้อาบแดดอากาศดีจัง อันนั้นคือนานๆทีเจอค่ะทุกคนก็เป็นเรื่องปกติของที่นี่เช่นกันนะคะ นานๆทีจะได้เจออากาศดีๆประมาณนี้นะคะ ส่วนมากฝนก็ตกประมาณนี้เนาะก็กว่าที่วิลเลียมจะ เปลี่ยนเสื้อผ้าไปโรงเรียนค่ะทุกคนก็ บนบ่นเรื่อง Lightning McQueen เขาอยากได้รองเท้าที่มีตาอยู่รองรองเท้า Lightning McQueen นะคะทุกคนที่มีตาอยู่ด้านหน้า ซึ่งเขาไม่ได้อยากอยู่อยู่ข้างหลังอยู่ข้างๆ ให้เหมือนรถเลยนะคะทุกคนเออ แต่เราหาซื้อไม่ได้ แต่ประเด็นคือว่าลินเอารูปในโทรศัพท์ให้เขาดู แล้วเขาอยากได้ตัวตัวนั้นที่เป็นรถเลยที่เป็นเหมือนรถเลย แต่ว่าเราหาซื้อไม่ได้ มันเป็นเว็บไซต์จีนค่ะทุกคนเออนะคะ เราก็ไม่กล้าซื้อ เพราะว่าอ่าเราไม่รู้จักเว็บไซต์แล้วก็ไปเปิดดูแล้วมันไม่มีรีวิวเลย เราก็เลยไม่เสี่ยงดีกว่า แล้วราคา สี่ร้อย กว่าบาท มันจะดีหรอประมาณนี้เราก็ไม่กล้าซื้อ แล้วก็ไม่มีใครรีวิวเลยค่ะทุกคนเออนะคะ ก็เลยไม่ไม่ไม่ซื้อเอาไปซื้อที่ห้างเลยประมาณนี้เออนะคะ ก็ สามีซื้อมาเนาะมันแล้วก็ยังไม่ได้ดั่งใจลูกชาย <laughs> เออประมาณนี้นะคะ ก็เลยเป็นเรื่องยาวนะคะ ชวนแม่ทาสีตอนแรกลินบอกว่าเราติดสติกเกอร์ดีไหมให้เหมือน Lightning McQueen เอาเขาก็ยังไม่ยอม วันนี้เขาจะชวนแม่ทาสีเอาค่ะทุกคนเออแล้วฝนตกเดินออกไปก็คงแบบว่าเยิ้มประมาณเนี้ยเออนะคะ ก็ชวนแม่ทาสีรองเท้า เดี๋ยวเดี๋ยวคิดดูก่อนว่าจะทำยังไงดีได้เออประมาณนี้ถ้าเกิดเขาบ่นต่อเนาะก็จะชวนติดสติกเกอร์เดี๋ยวหาสติกเกอร์มาเออ <laughs> เรื่องเยอะประมาณนี้ ทุกคนมีอะไรมาอวดค่ะทุกคน อันนี้อันนี้เป็นลายเซ็นของอเล็กซ์ สเปนเซอร์ค่ะทุกคน แล้วน้องออก อี พี ใหม่ด้วยนะคะ ก็เลยนะปลื้มมากอ่า where where do where do we go from here คือลินอ่าชอบ music แล้วก็เออชอบ music ของเขาเออนะคะชอบมากแล้วก็เดี๋ยวจะไปฝึกร้องมาก <laughs> ทุกคน เป็นคนที่ ไม่ไม่ได้แบบว่าร้องเพลงได้เออแต่ว่าชอบเพลงนี้ แล้วก็เป็นคืออยากให้กำลังใจอเล็กซ์นะคะลินก็เป็น support น้องอเล็กมาตลอดเนาะเออแล้วแต่จังหวะแต่ช่วงมีลูกนะลินก็ไปดูคอนเสิร์ตน้องไม่ได้นะคะ ทุกคนก็สามีก็ไปนะคะ แต่ลินต้องอยู่ที่บ้านเลี้ยงลูกก่อนเออถ้าเกิดตอนนี้วิลเลียมโตแล้วอาอาจจะแบบฝากไว้กับป้าก็ได้แล้วแต่ว่าป้าเขาจะโอเคหรือเปล่า เขาจะว่างหรือเปล่าประมาณนี้เออก็จะมีโอกาสได้ไปดูอเล็กซ์ประมาณนี้นะคะ ก็ให้กำลังใจกันไปตอนนี้เออเริ่มดังแล้วค่ะทุกคนเริ่มทัวร์คอนเสิร์ตทั่ว ยู เค แล้วประมาณนี้เดี๋ยววันที่เก้า เก้า July นี้ก็จะมีที่แมนเชสเตอร์ค่ะทุกคนมีที่ลอนดอนด้วยนะ นี่ก็จะเป็นลายเซ็นของน้องนะคะ ให้ให้วิลเลียมนะคะลินก็จะเก็บไว้ให้น้องเนาะนี่ก็จะเป็นแผ่นซีดี